เิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาอยู่ว่าวาเรื่องที่ดินเนี่ยคือหายเงียบไปเลยพ่นว่านะ่ะทางลุงกับเพิ่นยังไม่ได้ติดต่อมาในลีลุงก็เลยบอกพอได้อันว่ามาแจ้งเจ้าหรือว่าไม่ได้มาแจ้งพี่แจ้งน้องเขาเนะี่ยน,นี้ก็อ่าสิเป็นน่าจะเป็นมืออืน่นพี่น้องาจาจะมีข่าวดีอพอดีอันว่าอายเพันโทมาแล้วมาบืนท่าสลวกกข้ไปเบื้องที่ดินน้ำกันราคากับตอนแรกแจ้งห้าหมื่นพี่น้องมันอ่าทางไอพ่นว่ามันบ่มีห้าหมื่น 7, กับเพิ่นสีแบงให้ประมาณสักเจ็ดหรือเจ็ดหมื่นกูกลัวกระสีประมาณํำของที่ทงนี่แหละทำนี่แหละเบอร์เพื่อนเจ้าเพื่อนที่ทงกับสบายดีสบายดีพม่พี่นอองทางเล่าสวัสดีพม่พี่นอ,องทางไทย พอแม่พี่น้องทั้งต่างประเทศน้องเพียงเนาะอ้าพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ่อกันอีกแล้วพี่น้องกับจุ้งเฮิร์มชาแนลคือเก่าคือเดิมมานี่ก็โอ้พี่น้องเอ้ยเวียนมามทางหมู่บ้านสายบุญพี่น้องพอดีน้องเพียงเนาะอาปีใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยอาผ่านพ้นไปกับอาเด่นสงกรสงการรเียบร้อยพี่น้องพอดีกับอาสีมาหาน้องเอ่อคูวงหรือว่าน้องแหล่เขานี่แหละพี่น้องพอดีมีผู้ใหญ่เพิ่นให้มาอัปเดตเรื่อง อ่าที่ดินรอนตอนเนี้ตอนนี้กะพอดีลุงเสิมาถามน้องมาน้องอ่าบื่นว่างบ่อน้องเพื่อนน้องบือ่นเพื่อยันว่าอ่น้องเพิ่นไปเห็นเพื่อนเห็นงานสินัดน้องเพิ่นไว้อ่าบื่นสิเข้าไปเบิ่งที่ดินที่ดอนตอนเนี้น้ำกันเกษมาแจ้งข่าวดีน้องเพิ่อนน้ำวันนี้ไปนองเลยทางอ่าเจ้าของที่เพิ่นกะโทรมาหาลุงแล้วว่ามืออื่นจะเข้าไปเบิ่งน้ำกันคันบ่มากบ่ชอบหมองในเฮาก็จังอ่า หาเบิ่งมองไม้เนาะเพียนเนาะพอดีเย็นวันลุงกะสิมาเยี่ยมมายามอัปเดตเบื้อเช่นน้องผู้บงพี่น้องที่ดินนอวตอนหยาก็คือสิเป็นภ,ยภ,ยภยรรยนัยไฟโบได้เนาะก็ต้องเป็นของน้องนี่แหละเอาโอเคไปพี่น้องปไปไปอไปร่มน้ำน้องเพื่อนว่าถ้าเพื่อนโบว่างกะสิเป็นมือใหม่นนเน,นาะเพียนเนาะโอเคพี่น้องเลยอ่าตุบอินนอนตอนหยาของอบ้านทิทง ครอเทศก็ยังหลายคือเก่าอยู่เอ้าน้องหลานสบายดีโดยยังไม่ได้ไปเฮ็ดเบียกบหรอเออมือใดได้ตกลงว่าสิไปเอ้านิบไม้เนี่ยมือมือใดสิไปเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานว่าเบิ่งมืออื่นว่ะมืออื่นมือเป็นวันอย่างนางอื่นด้ทิพย์ก็ แม่นบอลเราพี่น้องเลยวันอาทิตย์หรือวันนี้อย่างวันนี้ลุงก็จำว่าอะไรคือกันพอดีว่าอ่าปืนอ่าลุงมาเสียเจ้าอยู่เพื่อนก่อนหรือลุงสิมาคุยธุระน้ามื่นอ่าเรื่องเออเด่นสงการแล้วกันสิได้ยังเป็นของขันอ่าปีใหม่ปีนี้ฮะได้ยังยังยังว่ได้ได้ยังอยากได้บ่อยากได้อยากได้เอาแบบเอาแบบน้อยดิเอาแบบใหญ่ เอาแบบใหญ่โอ้หนึ่งเข่าหนึ่งน้าเลยบ่นั่งนังนังอยู่อืมพิสะท้อนนะพี่น้องคือบว่วเก็บไปในมันซุกเลยอ่ามันบอได้อันนี้เนาะอาโธมาดหดยำมยมันอันน่ะอันนี้บ่ายสี่โมงพี่น้องเลยน้องสลากเป็นกระโคตพักุดหย่ายอยู่ จนมะม่วงพุ่นหดแ,แล้วบ่หดแล้วเออปิดก่อนนะไปะไปคุยกันก่อนอที่เขาปิดปิดปิดน้ำก่อนนั่งและห่อนอนี่เบาไหวได้นี่เออ,เห,อเห่อนแหง้งแดดซอง ยุดจกมือเลยนะไอ้สงการลายมือแล้ว<ะ>ลายมือแล้วโอ,อไปเที่ยวใส่สงการเมื่อกี้เลยนี่จะไปสงผาอยู่บรรทัดไปสักนะดยโอ้ไ่ได้ไปเล่นเสียเลย <c oughs> อยู่ไอติกมื่อคาวคือว่ามีคนอ่าถือไฟช็อตตายบ่ได้ไปทัาป้า <c oughs> เขาบ่อโอ้นึกว่าขี่รถเลาะแทนนะ <c oughs> เดี๋ยววาเดี๋ยว,วพากันสิ่งอืมอปิดไปก่อนเนอะลินเนยนะ้ำปิดละปิดล้วปิดแล้ว พอดีเอียนมามืออื่นนี่ลุงสิมาพา,าน้องไปหลับของขวัญแท็กซี่ได้หรือบ่ได้บ่นี่แต่ว่าน่า,นาจะน่าจะได้พอไอ้พันโทูมาแล้วพอดีมาแจ้งข่าวดีนะมีชิลลของขวัญเอาหายปืน <c oughs> อย่าให้ <c oughs> น้ำตาพังนะพี่น้องไอ้เพื่อนจะเห็นน้ำตาน้องผู้ว่องมืดนี่มีแน่ๆแหละลุลงมาของขวัญน,นี่เกินความคาดหมายหลายเติบอยู่ใหญ่เติบตอนแรกเนะี่ยเพิ่นให้มาบริยายประไดี๋เพิ่นมาเพิ่มว่ะเนี่ย มันเพิ่มมาอ่าแต่ว่ามันมันเออลุงเนพระนัทใขาเบิงเบ้งใอ้ลาขาเบิ้งพร้อมการมือเนาะคันมากบ่มากะเขาจะได้ติได้ได้นี่เขาจะได้เลือกหม,อมก่องไหมโดนกันแต่ว่าเพิ่นให้จริงเพิ่นนัดลุงมาอนี้แหละย,ยันว่าลุงว่ายันเจ้าป่อยูบอกไปทรมาหาทั้งพีทธงเพิ่นแหละย,ยันนองหล้าป่อยูแหละย,ยันว่าไปเห็นเรื่องงานแะละย,ยันไปเบิง่งคนเดียวยันมาเจ้าบ่มากแหละมันเอ่อ อย่างแบบมันบ่ถึกหมองมันหมองมันเจ้าบ่มากสิน่ะดูกรเลยว่ามาถามเจ like, ้า <magical> ก่อนหน่อยกัมานัดไปก่อนมื้ออื่นเอ่อน่าจะเป็นช่วงเอ่อก่อนกอนอ่าประมาณบ่ายโมงนี่แหละคั่นว่าเช่นกระด้เดี๋ยวไอ้สินัดเพิ <isy Milton> ่นอตเช่นึงเนาะกับนี่ก็เจ้ากับบุต้องไปใส่ก็ได้มื้ออื่นเพราะว่าเอ่อสิเข้าว่าหาแล้วก็ที่ถาม ศูนย์ที่ศูนย์เรียนรู้ที่มองเจ้าอยู่เจ้าหูจักน้องน้องรัศมีบ่หูจักเป็นรุ่นน้องบ่นี่โดยโอ้เพื่นว่าหูจักอ่เอ้อแหลกก็ต้องลิ้นไม่ใชนว่ะโอ้อยู่น้ำกันเคยเคยอยู่นองน้ำกันอยู่บ่เพื่นว่าเพื่นว่าเคยเคยออกมาข้างนอกเ็ดหาเฟืองหายอย่างกัเจ้าบ่เคยมาบ่มาเอาเฟืองไปปลูกเห็ดอย่างไรบ่เคยมาเอาเฟืองเจ้าเฟืองมาเพือนอะไรเนาะเพื่อนเคยมาเอาเฟืองโอ้ต้องเพื่อนปลูกเห็ดบ่ แม่นั่นอยู่ในศูนย์หันปลูกเห็ดกันเพื่องปลูกว่าศูนย์เรียนรู้การแม่นการเฮ็ดหาเกษตรกรรมโดยเลี้ยงเป็นเลี้ยงไก่เฮ็ดยังกระเต๊แต่เพิ่นมีวิธีสอนของเพิ่นโดยอในน้องเพิ่นเลือกเฮ็ดทางไหนนหนแล้วโอ้โบ่โอ้โหคือได้ยินแว่วๆว่าอยากเรียนตะย็บคือว่าแบบนี้แหละอ๋อน้องเพิ่นอยากเรียนตะย็บโดยอยากเรียนรู้ทางเกี่ยวกับการตะย็บเนาะป้าหงอนเอ้ยไปโท่าพี่น้องเลย หอนเฮงหอนเฮงคือว่าอันเฉิมสวยประมาณนี้เลยเฉิมสวยกับตัดเย็บนี่เนาะโดยน้องอันว่าอันนี้คือม่อว่านนี่ลุงไปสัมภาษณ์น้องเพิ่นที่เพิ่นพญ,ญทิตโตเอขาอมาหาว่าครอบครัวของน้องถูกเน่ากยากจนนี่แหละเพิ่นก็คัดโนได้นั่แหละเนาะโดยเพิ่นเพิ่นบุมมีบ้านบ้านเพิ่นมันเขาเน้าน้่งจำปาบุมีกินเพิ่นก็เลยเขามาอยูใ่ในศูตร เพื่อมีคุ้มหุ้นอะไรพี่น้องเพื่ออะไรทำอะไรเย็นเนาะนางเนาะโดยอยู่ศูนย์เจ้านี่เพิ่นเทาจะเียนเท่าใดก็ได้บ่นางเวนือใดใดเยนเียนหดโมจิสโมโมโมจิสก็ได้เนาะโมจิสหรือว่าชิเฮียนเป็นอันนั้นก็ได้เียนต่อมหาลัยก็ได้โดยโอ้เิ่นจบสุดเลยนะโอ้แล้วแต่ความสามารถเขาโดยเพิ่นทรงอยู่ในหันเลยโดยโอ้โหไงว่าแต่น้องก็อยากกลับไปซอยย่าอยู่แบบนางกะแบบว่า ลูตนย้ายเห็นนหมแบบว่าเพิ่นลูตนไม่ตู้เพิ่นนั่นแหละพอไม่ตู้เพิ่นกลับไปหาเงยไข่มดแดงมาแลกเขากินมาขายนั่นแหละพอไงาขายซื้อเขากินยิ่ลากับพ่อฮู้ฮู้ฮู้ประวัติเพิ่นอยู่บ่เราได้ถามได้เล่นน้ำกันกับน้องเพิ่นอยู่บ่เล่นอยู่อืมเพิ่นเป็นคนอ่าอ่าเงียบเงียบบอนนอบ่ค่อยบอไปไหนเนาะวอาก่าเก่งอยู่แต่ว่าหันไปว่าเป็นคนวบากับน้องนี่เก่งวบาเก่งอยู่เนาะโดยแต่ว่าเพิ่นหันสีเป็นคนที่แบบว่ามีมารยาทว่ายังไงใช่เนาะเนาะ เิ่นกสิอ่าฮูจักการนกการไหวนั่นแหละ,ะพี่น้องเลยแต่ว่าเพิ่นกับน้องลินเรียนเรียนน้งเรียนยนังเดียวกันบ่แบบอันน้องน้องลินอันเฮียนอยู่ลักแปดแต่เพิ่น,นเพิ่นนะเฮียนอยู่อันอุดมวิไลแบบว่าเ,เราเฮียนหอนมอแล้วโอ้เพิ่นถึงมอแล้วเนาะยังหมดยังยังหอนมอโด้วยโอ้แต่ว่าเพิ่นฮูจักกันแนนสูนเดียวกันที่ชงบ่ชงเพิ่นทำเพิ่นเฮียนอันสูนเดียวกันโดยเออสมมติว่าลุงสิไปหาน้องเพิ่นนี่ เขาต้องไปไปอยู่หน้าโรงเรียนนางผู้นี้เนาะล,ะลุงสิไปมอบของให้นงางว่าไปได้นางว่าอยู่แต่ว่าอยู่ศูนไปบ่ได้โดยศูน <0, S 1> ไปบ่ได้ศูนไปบ่ได้แต่ว่าขันอยากเอาของอยากของกินให้น้องคือแบบว่าต้องไปรอน้องอยู่หน้าโรงเรียนนางว่านะต้องปั่นจักรยานไปบ่นะแม่นอ,อจักรยานเพื่อนหขี่มีขี่ให้ไปยังไงนะโดยอมีมีมีเพื่อนมีให้ขี่ไปเนาะโดย กัอาน้องกับลำบากอะไรนั่งอะไรนัน่งว่าง่ายเนาะคนเขาอ,อยู่หันชวนไลน์นี่แหละเคยคุยกันบั้มีแต่คนลำบากบ่อยส่วนใหญ่ไม่นมีแต่คนอ่าคือกันอะไรถูกยากแม่นชวนไลน์เพิ่นมาแต่ช้าไหนนะ่ะชวนไลน์เพื่อนก็หลายบา้านน้องกับประจือ้อมีหลายบา้านมันสะพอนี่ยังมีเบิดบ่นะโดยมีมแต่สะพอนี่นแต่แกงกอกมียังมีเบิดเลยเนาะโดยแต่ว่าอาน้องอันว่ารัศมีนี่เพิ่นคนเซนคนบ้านเดียวกับลุงนี่แหละโดย คนเมืองเดียวกันพี่น้องคนละบ้านแต่คนพันอยู่ในเมืองลุงก็อยู่บ้านหนึ่งโอ้แต่พันเป็นลุงน้องอ่าน้องแหล่จักปีนะน้องแหล่เป็นน้องลุงน้องยอดเป็นน้องน้องเจ้าจบเลยว่าพันยังเข้าไปน้องก็ยังเฮียนหนังสืออยู่ตอนนั่นหมอตอนที่น้องเข้าไปเนาะตอนที่น้องรัชมีเข้าไปเจ้าเฮียนังซื้ออยู่ตอนนั้นโดยโอ้หมายความว่าน้องเข้าไปก็ละอ่าปีช่งปี ได้ทามาลุงถามมาน้องเขาไปได้ปีแล้วน้องว่าสองปีหน่อยๆเดี๋ยวได้แน่ยสองปีได้แล้วว่ะสองปีแล้วแต่ว่าน่าจะแมนแต่ว่าอ่าเสื้อผ้าผ้าแพรยี่หันกับบดิมีใไ่ลายเป่เลยนางว่าเสื้อผ้ากับบดิคอยมีได้นางว่าโดยโบดิมีหลายเสื้อผ้าใครเสื้อผ้ามันโดยอเวลางานเป็นงานบุญงานศิลป์เขาบก็บดิมี่ชิดไปเล่นไปเที่ยวแล้วเนาะนอกจากผ่นผ้าไปเนาะโดยมีผ่นผ้าไปเม่แเม่นุ่มไมย แม่บอกระเดินว่าแม่แม่แม่พ่นถิ่ดูเล่เขาเลยเนาะโดยแบบแม่ดูเล่คแม่ดูเล่นั่นอ่าแม่แม่คนหนึ่งดูเล่เล็กน้อยจะคนเนาะอันเบิดทุกคนอยู่ในหันเลยแม่พ่นโอ้ส่วนอ่าจนหันอยู่หันเพ่นไม่ได้หลับผู้ชายเนี่ยน่งเนาะหลับแต่มเป็นยิงล้วนเนาะโดยอ่าพี่ทอกกินเอาเลยหัอนี่ยไปขยับไปพูดเลยนะบอาไวแล้วบอาไวแล้วอ่า ฮอรนเดดโอ้อันว่าอยู่ในหันยับไปพุ่นกันเองแหละทั้งนี้ทั้งนั้นแหละไปอีกหน่อยนึงมันจะกโบฮอน์เดตเป็นไงขุนทางน้องลินโอ้น้องลินนี่เพิ่นอ่ะหูวจักกันอยู่เนาะโดยน้องลินก็หูวจักอ่าลินมาหนี่ในลูกสีถามน้องล่ะอยู่หันกับลินน้ำกันเป็นหมู่กันเออเป็นหมู่กันเอาสบายดีพี่น้องเนี่ย โดยอ่าอีหล่าฮู้จักเอออะไรัศมีบ่ฮู้เป็นมูกันบ่เล่นน้ำกันบ่โอ้เพิ่นฮู้จักกับเจ้าสองคนอยู่ดเพวะว่าเมื่อวานนี่ลุงไปทรงเพิ่อนอยู่ศูนย์อเพิ่นเป็นคนอยู่เมืองเดียวกับลุงนี่แหละเพิ่อาตอนแรกก็บ่ได่หฮู้จักหรอกว่าอ่าฮู้จักกับนเจ้าแล้วว่าประเทศนี่เพิ่นบอกว่าศูนย์ที่เรียนลูกนะมันเป็นศูนย์เดียวกับเจ้าอันก็ได้ถามมาอ่าลุงถามถามว่าเอ้าอัน อ่าอีหล่าอยู่หันเลยอีหล่าหูแจักเอ้อแหล่บ่กับอันนี้หูปเป็นส่นเอ้อแหล่กันน้องอ่าเอ้อของน้องลินปเป็นส่นว่าเอาหูแจักทั้งอ่าน้องแหล่อ่ะ amen น้องลินเลยก็เอ้อแหล่แล้วก็ไอ้ทงไอ้ทงมันก็หูบ่โดยหูไอ้ทุ่งเลยกับน,น้องนาตีโดยเพิ่นเพิ่นพอหูเพิ่นมาเพราะว่าอ่าเพิ่นเคยมาเอาเฟืองอยู่แถวแควไรบุนางมานนะเอาเฟืองไปปลูกเห็ดอย,าง,อยางสิแหละ เมื่อเธอมาเอาเพื่อนกะเมื่อเธอกะอายน้องก็ไปนํามเนื่อเธอกะมาเอาพื้นไปปะไปดังจุอันไปอันต้มเห็ดต้มเห็ดนาะนังเนาะหนึ่งเห็ดว่ายงไงโดยหนึ่งเห็ดต้มต้มมันว่าอหนึ่งเสื้อเห็ดเนาะโดยโอ้โดยแต่เพิ่นนป็นค้นขยันไู่ได้นอนังเนาะโดยน้องรัศมีพี่น้องเออันว่าอ่าลุงกับบุรุษสีตามใดๆพี่น้องเพิ่นน็ใหายตามน้องเพิ่นเด้อไปสันการชีวิตการเป็นยูเทน โทรศัพท์น้องก็น้องมามันมันมันตายเลยเพ่าะฉันว่าโทรศัพท์โทรรัพท์ติดๆสมมติว่าคือเจ้าเจ้าไปเห็ดเวียกสิกะสมชุนว่าลุงฝากข้าวต้มขนมไปให้น้องพิ่นก็ได้บ่นะโดยได้กันได้เนาะฝากไปน้ำน้องก็ได้ฝากไปน้ำน้องเละพี่น้องอ่าหรือว่าน้องผูวงเฮานี่แหละฝากไปขอน้องพิ่นหิวเข่าบอกหิวเข่าพิ่นเออน้องหิวเข่าหิวเขาก็ไปหากินทิศลูกหละหากินบาเป็นง่ายๆเอื้อยอยู่บ่ชั่มงนี้ก็ได้บ่ เออแต่น้องแหล่น้องแหล่เอาาอ,อจบมานี่ได้จักปีแล้วนะปีกลัวแล้วบอออกมาจากศูนย์นะสีส่ปีแหละเออเจ้าอยู่หันจักปีนะสี่ปีอยู่หันสี่ปีดูยูย่หันสีป่ปีแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ให้ไปข้างนอกยังไม่ได้ไปไปได้เนอะนางเนาะบอกว่าได้ไปนอกจากกันว่าอ่าพอเมย์ไปเยี่ยมเพิ่อนยังไม่ได้ค่อยให้ไปเยี่ยมบ่อยน,นังเนาะ ไปอยู่แบบเดินเดินเถื่อโดยแปลว่าอ่าเดือนหนึ่งจะเถื่อหนึ่งหรือสองเถื่อเนาะโดยขันไปเยี่ยมเรื่อยเลยเพิน่นเช่นเฮาคิดทอดบ้านเพ่นญาติเฮาคิดฮอดบ้านเป็นบ่น้องก็โบคิดฮอดไปได้พะว่าอยู่ใกล้ๆกันโดยแม่ก็มาอยู่เรื่อยเนาะโดยอืมแต่ว่าอ่าทางอ่านางรัศมีพันอยู่ไกลบ้านพันกะย้ายพันกะเดือนนึงร่ำเถื่อนนี่แหละเิ่นว่าน้องพันกะได้อ ลุงก็อยากตามอยู่ได้พันว่าคันว่าลุงมันมาอยากซื้อของฝากไปฝากเขากะไปฝากเขาอยู่ที่น่าโรงเรียนก็ได้พ่นว่าแต่ว่ายันลุงบม่มีเวลาคั่นๆกะลุงก็สิฝากอของไปน้านองก็ได้เดี๋ยวอื่นลุงซื้อไปฝากให้น้องแลไปไปฝากอ่าไปหายน้องน้าว่าเห็นแหละรู้สึกว่าเพิ่นเพิ่นก็ลาบากคือกันก็เฮาหันแหละท่านังเนาะทฮาก็อ่าอยากให้เพิ่นมีกินนีออาะอยู่หันก็ตะกี้น่ะเพิ่นเลี่ยงมีนุ่มมีหยางมา่นังตะกี้อยู่หัน่ะ โดยบางเถื่อนกินข้าวแล้วกับเพิ่นกับสื้อแบบของหวานเถื่อกะนมเถื่อกะใหม่เปิ้นโดแต่ว่าช่วนนึ่งหลังมานี่เริ่มบ่มน่มบ่อยมีว่าซั่นว่านมมันแพงแม่นบ่นะโดยราคามันสูงมูลค่ามันบอกไงว่าเพิ่นก็อยากประหยัดประหยัดงบพั่นแหละเน้องเนาะว่าดีหน่อยมันก็มีหลายรุ่นหลายตอนเนาะรุ่นรุ่นรุ่นเอื้อยของน้องแหล่นี่ก็มีหลายบ่อยู่ในศูนย์นั่นล่ะหลายอ๋อเพิ่นจบแล้วเพิ่นก็เมื่อก่อนเจ้าโดยมันมีแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นบ่ โ <Đ> ดยโดยเฉพาะอ่าน้องรัจะมีนี่คือเป็นรุ่นอ่าน้ำหลังเจ้าโดยเออเฮาทั้งนี้ทั้งนั้นกันบื้อเชชวนตัวเจ้านะบื้อน,นั้นซีมีรางวัลใหญ่เหมาะให้่เตรียมรถเตรียมเงื่อนแต้งเงือ่อนแทนรถบื้อนี่นะเตรียมน้ำตาลายรถบื้อ,อนี่จะดีใจโอ้ได้ของขวัญใหญ่ อย่างลิ้นหิวเข่าฉันนี้ปากมัเป็นอลไรวะลูกล่ะโอ้เฮาเศร้าอลไวบ้างใช่ไเฮาเศร้าอลไวบ้างในหัวน่ะเศร่ายังเฮาน่ะเศร้ายังแต่น้องผู้น้อยนะลาโน้อยนะเพิ่งไปเฮียนใช่หรือเปล่าเนี่ยยังบ่ได้เฮียนยังบ่ได้เฮียนแต่ว่าน้องลิ้นน่ะบ่ได้อยู่ในศูนย์เนาะงนางเนาะที่จริงมันมันเป็นความอมรับผิดชอบดูแลในศูนย์บ่านางน้องลิ้นนี่หรือว่าอ่าบ่ได้บอด้เกี่ยนก็ศูนย์บ่ศูนย์ที่เจ้าอยู่เกี่ยวอยู่แต่ว่าแบบน้องนี่แหละแบบว่า อันก้นเฮียนเพิ่งกระส่งอยู่นะฮั่นแต่ว่าออกมาอยู่น้ำอ้่ยด้วยเพิ่นให้ออกมาอยู่น้ำก็ได้เนาะโ่ายงไงว่าเพื่อนช้านมันส่งเขาใกล้แต่ว่าเพิ่งยังมาอยู่ตบิดกะเพิ่นก็อยู่หันหละแต่ว่าเพิ่นแบบอยากออกมาน้ำอื้อยเห็นเออยออกมาลอืมก็เลยอ่าออกมานอนอยู่เพื่อนอยู่ช่านพี่โดยโอ้ดยโยดยว่ายไงว่าคันมันมีผู้ใหญ่ซอยก็คือ้น้องเราจะมีกัคือซีดีก็หละเนาะ ว่าน้องเพิ่นก็ลําบากคั่นแหละน้องเพิ่นก็ลําบากแฮงเด้น้องแบบว่าเสื้อผ้าใส่ก็บ่มีเพิ่นว่าแต่ว่าถ้าเอ่อทางได๋น่ะถ้ามีโอกาสก็สิซื้อแนวผักแนวต้อนไปให้น้องอยู่เพราะว่าเห็นแะไรมันน้องเพิ่นก็เอ่อถือพ่อแม่ทิ่มปะน่ะอยู่กับแม่ตู้เนาะนางเนาะโดยเอ่อถืออยู่กับแม่ตู้พี่น้องเลยก็บ่าไงว่าเอ่าแม่ตู้กับห้หน้าตะเก้าบ่มีเฮ็ดที่ดินดอนต้นหญ้าเพิ่นก็บ่ได้มีเด้อนางไง อยู่กับอยู่เพื่อนกันดินรัดแค่เพิ่นชิไลเอาไม่ได้เพิ่นว่าเพิ่นก็เตือนนั่งสองคาเท่ออะไรแหละ,ะเตือนไม่ตู้ย่างไนะั่ยหน้าเราก็ได้โทรหาลุงนี่แหละโทรหาลุงว่าให้ลุงไปทายนะดูต้นนอกมันเราไปดูต้นลูกหลานหลานเนีน่ยเพราะว่าน้ำมือเพิ่นชิไหญ่แล้วเห่นว่าพีชิจ้อยังคายได้แบบว่าเขาเพื่อนอย,ยังพอมีอยู่เดี๋ยวน้องเนาะแต่ว่าเพิ่อนยังขาดแคลนอยู่พี่น้องเลยแบบว่ายังแบบว่ายังลำบากยังลินลุนอยู่คือหนึ่งมากก็คืออันว่า น้องเพิ่นกะบัวลายอยู่ในน้ำยายให้นะเมื่อวานนี่เพิ่นไปแย่ไข่บัวแดงในโรงแรมเมื่อวานนี่เจ้าเวิร์กโมในคลิปลุงเห็นอยู่เนาะวานเห็นในคลิปอยู่เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นหูจักเพิ่นกะหากแพ่งกันเพิ่นมาอยู่ในศูนย์นั่นแหละก็เลาเพิ่นก็ไปเย็บเสื้อผ้าเนี่ยเพิ่นเพิ่นเย็บจักเป็นบ่นะไรจะมีบ่แม่นอันน้อยหนึ่งแต่เป็นมัลายดอกเป็นเป็นบัวท่านจริงเนือ มาแจ้งข่าวดีพร้อมได้มาเนี่เอ,าาาอเ้าวนมหาน้องแหลกก่อนปืนโมบายใส่ก็ย่าปืนนี่คือให้สิพะไปเบิงยาคู่วัวเป็นยังฮะก็คือลุงเว้าตอนนั้นอะไรแหละอ้าหิวเข่าพี่น้องเลยวะที่นี่อันยากเอเื้อยเลยซัมเมยคนที่สองมาเล่นหนิเนาะเจ้านีน่เนาะเขาหิวเข่าเขากวนมาหาอยู่น้าเขากขาวนมาหานั่นแล้วยังว่าอยู่เป็นเอื้อยญ่ายมื่ก็สิ่งลำบากนนหน่อยนึงอา่า เดืองที่ดินเนี่แหละได้บืนเนอะไปเบิ่งที่ดินน้ำกันน้องแหละมาแจ้งข้าวดีเจ้าไว้สิพอดีไอ้เพิ่นหลายมือเลยล่ะเอฟซีเพิ่นกับคอมม์เขามาอยู่ว่าวเรื่องที่ดินเนี่ยคือหายเงียบไปเลยเพิ่นว่าน่ะทางลุงกับเพิ่นยังไม่ได้ติดต่อมาทางลุงก็เลยบอกพอได้อันว่ามาแจ้งเจ้าหรือว่าไม่ได้มาแจ้งพี่แจ้งน้องเขาแหละนี้ก็อ่อสิเป็นอาจจะเป็นมืออื่นพี่น้องอาจะมีข้าวดีพอดีอันว่าอ้เพิ่นโทรมาแล้วว่า เบือนทัศหลวกกลับไปเบิ้งทีน่นี่น้ำกันราคากะตอนแรกแจ้งห้าหมื่นพี่น้องมันทางอ้ายเพิ่นว่ามันบ่มีห้าหมื่นกะเพิ่นสิแบ่งให้ประมาณสักเจ็ดหรือเจ็ดหมื่นกูกลัวกัสิประมาณช้ำของที่ทงนี่แหละช้ำนี่แหละเบือนเฮือนเจ้าเฮือนที่ทงนี่แหละเจ็ดหมื่นกะแต่โบไล่แถวๆนี่ตรงไหนอ่าอยู่ฝั่งทางเจ้าเห็นบ่อยู่ฝั่งทางอันกุกเค้งค่ะทางเขากุกเค้งอยู่ทางแรืบวันทาต ออกไปบ้าน่าติทางเบมงค์ันนั่งขี่เข่าไปฟังนี่นแหละไปทางบาัาปลาเนี่ยมันมีอ่ามูบ้าเป็นที่ดินจัดสันแบบนี้แหละบ่ได้ไกลเรกพอดีแหละพอดีอ่าขี่รถไปหันอยู่ทางนั้นแห้งใกล้ออกไปขันชนุนว่ามีบ้านมีช่องมีเครื่อนมีซ่านแห็งใกล้ทางนั้นนะเพราะเขาตอนนี้มันยังเลือกอยู่เม่นมาละอตอนนี้มันยังเลือกอยู่ได้แต่มัาบริไดเลือกมันอยู่ติดถนนอ่นาใหญ่เข้าไปก็ยิงตรงเลยกับบริไดไกาปานใดนดินก็โอเคอยู่แต่ว่ายันเจ้า จะบวมมากเอ้าอยูข้าวข้าเออสิเป็นล้มเป็นแรงนะปาดที่นี่เอ้าเพิ่นอยากได้เพิ่นอยากกินยังกันเพิ่นอยากกินข้าวบุมีข้าวไว้ใช่ไหมีอยู่เอาเพิ่นอยากหาให้เจ้าหากินบ่บมรดูเฮ้อยังเอื้อเฮ็ดยังให้กินบุมีของกินโอ้แหล่ให้ไปปาดชิ้นเจ้าไปปิ้งให้น้องกินฮ่อฮ่าคัา่าว่านั่นเดี๋ยวลุงสีท้วงหาที่ท้วงเ่าจะเด้อบืนเด้อะคนว่าสีได้เข้าไปเบื่อตอนไหนเนาะนังเนาะ ขันบ่บได้สมมติว่าอ่าอ้ายเพื่อนบ่ว่างกะหรือว่าลุงบ่ว่างกะอาจจะได้โทรมทาหนักอีกเทีนึงเพราะว่าเขาเขาก็ยังบ่ได้มั่นใจเพราะว่าอ้ายเพื่อนว่ายันเบื่ออื่นยันโบว่างหรือวัในไหนไหนเขาก็ต้องถามเพื่อนอีกเทีนึงเดี๋ยวแต่เมื่อกี้เพื่อนโทรมาแล้วแต่ว่าลุงนัน่นยันมาเลยพ่อเจ้าเฮ้ยอันนี้เอ้าโอเคใช่ไหมทังไี้กะอ่าแสดงความดีใจนะเจ้าเป็นผู้โชคดี ที่เอ่อชดได้ที่ดินบื่นพี่น้องเ็ใ้ไมาแจ้งข่าวดีน้องเหล่มาหนี้ก็ได้อ่าแต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าสิได้ตอนใดว่าสิสะพ้ายน้องเลยแต่ว่ามันเอฟ FC เพินพ่นอยากฮู้แหละเพิ่งว่าไงเพิ่นก็นยกอยากฮู้แหละว่าเป็นของไผเนาะจะเป็นบื่นอื่นนี่แหละไปเซ็นสัญญาเตรียมไม่โลนี่โป้งนะคัดมาดีๆีด้วยแรงนี่อ่าไปแปะโป้เอาที่ดิน <laughs> ดีใจบปะดีใจเนาะอ้าว พย้นต้องอ่าเตรียมเห็นน้าตาน้องแหล่เลยพยูนพี่น้องเลยอ่าเหงื่อเข่าตามันหอดเลยสิไปซื้อตอนเด็ดดแห้งเลยนั่งเนาะอ่ะโอเคขนะดอ่าสวัสดีพี่น้องแน่นอนหิวเข่าแห้งไปเัอะพี่น้องเลยโดยว่าเบาออกเลยป้าดูอ่าเรียนมาทางบ้านลินลนตอนหยาของเพื่อนชานผิดทงพี่น้องเลยกล้ามาแจ้งข่าวดีทางอ่าน้องสาวละอ่าน้องแหล่ผู้ดูผู้มาอีกคนนึงพี่น้อง อ่าผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเห็นงมีมองเห็นเนาะเพิ่นก็เลยอยากให้น้องเพิ่นได้ที่ดินเนาะตอนนี้อ่าน่าจะเป็นมื้อื่นพี่น้องเจ้าของที่เพิ่นโทรมาหาลุงแล้วมื้อนี้ก็อ่าเพิ่นนัดมื้อนี้แหละแต่ว่ามื้อนี้มันก็อ่ายานบออ่พ่อน้องลุงก็เลยบ,บ่บ่กล้านัดก้ามายเพิ่นจังได๋ก็ตามนนเนาะทีเนาะหนาจะเป็นมื้ออื่นคันว่าอันนี้ก็จักสิจักม่งโอเคพี่น้องสําหรับคลิปนี้ลุงก็ขอขอบคุณขอ,ขอบคุณขอ,ขอบคุณใจพี่น้องเนาะที่เข้ามากดติดตามและรับชมช่องลุงเฮือนแชนแนลตั้งแต่ต้จนจนจบพี่น้องเอ้ย คำอ๋ออะไรว่าจะอะไรที่ลุงว่าบ่มมวลนวลหงกระกลับขอโทษขอไหว้นี่พี่น้องขันไลายขอขอบุญขอบคุณเอฟซีระวังในประเทศและกต่างประเทศที่เขามาเบิ่งมาชมด้วยที่ประคับประคองน้าเนาะขอขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่หลายท่านที่เป็นให้เขามาลุงเป็นสะพานบุญให้กขอให้เป็นสุขภาพสุขภาพพละไม้อายุมันควรยืนเป็นโฮมโฮมโฮมไซให้พี่น้องกัน อีกเธหนึ่งนะพี่น้องโอเคสมาชิกพี่น้องลุงกะกาวค้ามาสบาสดีพี่น้องเบิร์ดสุขสุขคนไปแล้วพี่น้องบายบายสบาสดีพี่น้อง